สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับอยู่ที่อำเภอคลองขลุงนะครับจังหวัดกำแพงเพชรพบกับพี่วิไลวันนะครับ ชาววง คล้องนะครับ วันนี้เราจะมาพิสูจน์ระบบรากข้าวจากแปลงนาเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวครับพี่พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ นี่คือรากข้าวที่ปล่อยจากเปียกสลับแห้งกำลังจะปล่อยให้แห้งเนี่ย ยังไม่แห้งดี รากมันจะแตกแล้วแตกเยอะเนี่ยกำลังขาวเลย
อันนี้คือรากเกิดใหม่
รากเกิดใหม่ กำลังขาวเลยอันนี้ปล่อยเริ่มปล่อยแห้งแล้วเนี่ย จากข้าวมันจะได้สองสองเดือนแล้วเนี่ย รากเยอะเลย ขาวเต็มไปหมดเลยรากออกใหม่
อืม ดูกันชัดๆนะครับรากขาว ยาว
ยาว
อย่างนี้ก็ช่วยลดต้นทุนในเรื่องของค่าปุ๋ยไปได้เยอะนะครับ
ใช่เขียวดี
แล้วก็ดูทั้งนานะครับก็เขียวเสมอกันดีนะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้ปุ๋ยวิเศษใดๆทั้งสิ้นนะครับปล่อยให้แปลงนา เปียกสลับแห้งนะครับให้ข้าวรู้จักทำหากินเองบ้างนะครับจะได้แข็งแรง เดี๋ยวขอดูอีกสักกอได้ครับพี่วิไลวันครับ
ถอนขึ้น นี่ รากเต็มเลย
ตอนนี้ดินมันยังชื้นๆนะครับยังถอนง่ายนะครับ
อืม ถอนง่าย เขาเพิ่งจะปล่อยยังไม่ถึงขนาดดินแห้งจัด ขาวดีจ้ะ
นะครับ
กำลังแตกรากใหม่
อันนี้พอเราปล่อยแห้งนะครับรากข้าวก็จะได้รับออกซิเจนนะครับทำให้ต้นแข็งแรง โอเคขอบคุณมากเลยครับ